สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะขอมาแก้ไขนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะที่เป็นคลิปทบทวนก่อนสอบ อันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ที่เรามีจุดที่เราเข้าใจผิดไปเนาะแล้วก็ขอบคุณคนที่ทักมามากเลยนะครับทำให้เรากลับมาเช็คใหม่ว่าเออเฮ้ยตรงนี้เราเข้าใจผิดไปนะ เดี๋ยวมาแก้ไขใหม่นะครับ ก็คือจะแก้ไขในเรื่องของ lease reassessment กับ lease modification เนาะคือจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราบอกไปว่า lease reassessment เนี่ยครับมันคือการประเมินมูลค่า อาร์ โอ ยู แล้วก็ lease liability ใหม่ถูกไหม ในกรณีที่ตัวสัญญาไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่ว่ามันมีอะไรครับปัจจัยที่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเช่น เราตัดสินใจที่จะต่ออายุหรือไม่ต่อใช้สิทธิ์ไม่ใช้สิทธิ์ อะไรแบบนี้หรือว่าค่าเช่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามดัชนีเงินเฟ้อหรืออะไรก็ตามแต่พวกเนี้ยนะครับ แล้วที่คลิปที่แล้วเราดันไปบอกว่าอะไรครับ เราดันไปบอกว่าเฮ้ย อาร์ โอ ยู เนี่ยหรือว่า lease liability เนี่ยอ่ะตัว lease liability เนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่า lease liability เป็นค่าเช่าที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นหรือลดลงอยู่แล้ว อย่างอันนี้ครับโจทย์เดิมเนี่ยณสิ้นปีหนึ่งเราเหลือค่าเช่าจ่ายสองงวดถูกไหมแล้วตอนเนี้ยมันเปลี่ยนใหม่กลายเป็นเหลือสี่งวด นั่นทำให้ทำไมครับ ตัว lease liability อ่ะก็ต้องเพิ่มขึ้น หมื่น ก็เครดิตเพิ่ม หมื่น อันนี้โอเคไม่มีปัญหาอะไร แต่ตัวที่มีปัญหาก็คือตัว อาร์ โอ ยู อาร์ โอ ยู เนี่ยที่เราบอกว่าให้เอา present value ของค่าเช่าอันใหม่ครับไปลบกับ book value ของของตัว อาร์ โอ ยู เดิม ซึ่ง book value เดิมมันหามาไงครับ ก็คือหาโดยที่ว่าเอา อาร์ โอ ยู คือ present value ตอนแรกเลยอ่ะแล้วก็ไปลบกับค่าเสื่อมสะสมถูกไหมครับเป็น book value ซึ่งจริงแล้วตัวนี้มันผิดนะครับโดยหลักการเนี่ยให้เราเอาที่ถูกต้องต้องเอา present value ของค่าเช่าอันใหม่นี้นะครับไปเทียบกับ present value ของค่าเช่าอันเดิมก่อนที่จะมีการ reassessment เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันต้องเป็น หนึ่งเจ็ดสามสองหกลบเก้าสองเก้าเจ็ด นะมันจะได้เป็น แปดศูนย์สองเก้า ไม่ใช่ แปดสองสี่เก้า นะครับแล้วที่เหลือผลต่างเนี่ยมันก็จะเป็นตัวดอกเบี้ยจ่ายรอตัดบัญชี ซึ่งตรงเนี้ยก็คืออะไรครับก็คือเอาตรงเนี้ยดอกเบี้ยจ่ายเดิมเนี่ยที่เหลือที่เนี้ยดอกเบี้ยจ่ายรอตัดเดิมที่มันเหลือเจ็ดศูนย์สามเนี่ยนะครับไปเทียบกับตัวนี้ตัวใหม่นี้ ซึ่งจริงเนี่ยถ้าเราทำมาถูกเนี่ยยังไงผลต่างเนี่ยมันก็คืออะไรครับ สามารถที่เอา หมื่น เนี่ยลบกับ แปดศูนย์สองเก้า ได้เลยนะครับโอเคเนาะเพราะนั้นเนี่ยทุกอันที่เหลือที่เป็น reassessment ก็จะทำลักษณะเดียวกันหมด คือเราไม่สนใจที่ตัว book value เพราะ book value เนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีการตัดค่าเสื่อมถูกไหมถ้าตัดค่าเสื่อมเป็นวิธีอื่นที่ไม่ใช่เส้นตรงเนี่ยมันก็จะเป็นผลลัพธ์อีกแบบหนึ่งแต่สนใจที่ present value ของค่าเช่าที่เปลี่ยนแปลงไปคือเราสนใจเรื่องกระแสเงินสดที่จะเปลี่ยนไปมากกว่านะอย่างนี้ก็เหมือนกันเนี่ยครับก็คือเอาแทนที่จะเป็น หนึ่งศูนย์เก้าสี่เจ็ด เนาะเป็นลบกับ book value เนี่ยเราก็ไม่เอาแล้วก็เอาลบกับ เก้าสองเก้าเจ็ด ซึ่งเป็นอะไรครับ present value ของค่าเช่าก่อนที่จะ reassessment เนาะแล้วดอกเบี้ยจ่ายเราตัดบัญชีมันก็จะต้องถูกต้องแล้วถ้าเราทำนี้ถูกเนี่ยดอกเราตัดมันก็ลงตัวพอดีนะครับเป็นผลต่างระหว่าง lease กับ อาร์ โอ ยู พอดีเนาะส่วนที่เป็น lease modification นะครับตรงเนี้ย เป็นกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงสัญญาถูกไหมอ่า ซึ่งไม่เหมือนกับเมื่อกี้ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงสัญญาที่ ไม่ได้มีเงื่อนไขเดิมในสัญญาเลยแต่แบบโอเค ผู้เช่ากับผู้ให้เช่าก็มาคุยกันเนี้ยขอเปลี่ยนสัญญานะครับ เปลี่ยนเงื่อนไขสัญญา อย่างอันนี้ที่ว่าเปลี่ยนเพราะอะไรครับ ขอเพิ่มพื้นที่ค่าเช่าก็เลยเพิ่ม อย่างนี้หลักการ ก็จะคล้ายๆกันแต่ตรงที่แต่ต่างตรงที่ว่า lease liability เนี่ยโอเคแล้วก็มาก่อนนะว่า ตรงเนี้ยค่าเช่าเดิมเนี่ยมันเหลือ ห้าพัน กับ ห้าพัน ถูกไหม แต่ตอนนี้มันกลายเป็น หกพัน กับ หกพันห้าร้อย นั่นแปลว่าหนี้สินเนี่ยตัว lease liability ต้องเพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อย โอเค แต่ทีนี้ครับ ให้เรามาปรับที่ตัว ดอกรอตัดก่อน อย่างอันเนี้ยดอกรอตัดเนี่ยของเดิมเนี่ยมันเหลือ เจ็ดร้อยสาม ถูกไหม แต่ของใหม่เนี่ยมันกลายเป็นเหลือ หนึ่งพันห้าสิบห้า ซึ่งมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้น ห้าสามสอง ซึ่งดอกรอตัดน่ะเป็นบัญชีที่ปรับลดยอดหนี้สิน เพราะฉะนั้น nature เขาเลยอยู่ด้านอะไรครับ เขาก็เลยอยู่ด้านเดบิต เพราะเขาเป็นตัวปรับลดยอดหนี้สินถูกไหม เราเลยต้องเดบิตเขาเพิ่มเท่าไหร่ครับ สามห้าสอง แล้วผลต่างครับให้ plug in เข้าไปที่ตัว อาร์ โอ ยู คือเป็นตัว plug in เนาะ ก็เป็น สองหนึ่งสี่แปด อืม ประมาณนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่ขอมาแก้ไขเนาะ นี่ต้องขออภัยจริงๆจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่นำเสนออะไรผิดๆไปเนาะ อ่า แล้วก็ขอเพิ่มเสริมอีกสักนิดนึงนะครับ คือทางปฏิบัติเนี่ย เวลาสัญญาเช่าเนี่ย มันมักจะมีเกี่ยวกับพวกค่าซ่อมแซมค่าบำรุงเนี่ย ที่ฝังอยู่ในตัวสัญญาเช่า สมมุติที่บอกว่าสัญญาเช่าเนี่ย เราบอกว่าค่าเช่าเนี่ย อ่ะ สองพัน สองพันห้า สามพัน แต่ละงวดอย่างเงี้ย แต่ลึกๆแล้วครับ ฝั่งผู้ให้เช่าอ่ะ เขาจะมีค่าซ่อมแซมค่าบำรุงอ่ะ ฝังอยู่ในนั้นด้วย นึกออกไหมครับ สมมุติเขาบอกว่า เอ้ย ค่าเช่าเนี่ย ราคาค่าเช่าเนี่ย เดือน สองพัน นะ แต่เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าในเนี้ยเขาแอบฝังเรื่องค่าซ่อมหรือค่าดูแลเนี่ยอยู่แล้ว สองร้อย สมมุตินะครับ อย่างเงี้ย หรืออย่างงวดที่สองเขากะเฮ้ย ฝังอยู่ในเนี้ย สามร้อย ฝังเนี้ย สี่ร้อย นั่นก็แปลว่าอย่างงี้ครับ เวลาเราจะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามใน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทางบัญชีใดก็ตามในสัญญาเช่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น exception to the rule ที่ว่าเอามาทำไมครับ เอาค่าเช่ามาเกลี่ยเป็นเส้นตรง หรือจะเป็นแบบเปิดตารางที่เป็นแบบ single lease model ก็ดีเนี่ย ไอตัวค่าซ่อมอะครับ ตรงนี้เราต้องเอาออกมาก่อน เพราะถือว่าตรงนี้มันไม่ใช่ค่าเช่าที่แท้จริง นึกออกไหมครับ นั่นก็แปลว่าค่าเช่าที่แท้จริงอ่ะ มันจะเป็นเท่าไหร่ครับ มันจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ สองพันสองร้อย และ สองพันหกร้อย แล้วตรงเนี้ยครับ สมมุติถ้าเราเป็น สมมุติถ้าเราเป็นฝั่งผู้เช่าเนาะ แล้วใช้ exception to the rule เนี่ย เราก็ทำไมครับ เอาตรงเนี้ย เอา ค่อยเอาที่เหลือตรงเนี้ยมาเกลี่ยเป็นเส้นตรงเนาะ เป็นค่าเช่าจริงๆ ค่าเช่าจ่ายจริงๆ ส่วนตรงเนี้ย ให้รับรู้เป็นอะไรครับ ค่าซ่อมจ่าย ฝั่งถ้าเป็นผู้ให้เช่าล่ะ ผู้ให้เช่าก็ทำไมครับ ตรงเนี้ยก็มาเกลี่ยเป็นเส้นตรงแล้วเป็นอะไรครับ ค่อยรับรู้เป็นค่าเช่ารับ ส่วนตรงเนี้ยก็เป็นอะไร ค่าซ่อมรับ ถูกไหม อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เขาต้องทำตารางตัดจำหน่ายครับ อย่างฝั่งผู้เช่าเนี่ย ถ้าต้องทำตารางตัดจำหน่ายคือกรณีที่ทำไมครับ กรณีที่ไม่ได้เข้า exception to the rule ถูกไหม ก็เหมือนเดิม ก็คือเอาตรงเนี้ย ที่เอาเฉพาะส่วนที่เหลือตรงเนี้ย ค่อยมาคิดลด ไม่ใช่คิดลดจากตรงนี้นะครับ คิดลดจากตรงนี้ ฝั่งผู้ให้เช่าก็เหมือนกันเช่นกัน present value ตัวค่าเช่าที่จะได้รับเนี่ย ก็คิดลดจากตรงนี้ ไม่ใช่คิดลดจากตัวที่เป็นตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย หลายครั้งอ่ะโอเค ผู้ให้เช่าเขาต้องรู้อยู่แล้ว คือเขาไม่รู้ไม่ได้ว่าทำไมครับ ค่าซ่อมหรือค่าบำรุงที่เขาแอบคิดราคาอยู่ในค่าเช่าว่าเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝั่งผู้ให้เช่าเนี่ยแน่ๆล่ะยังไงเขาก็ต้องทำไมครับ ใช้ตัวเลขนี้อยู่แล้ว เขาจะมาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่ได้นะถูกไหมก็เหมือนเรื่อง ไอ อาร์ อาร์ ที่เขาจะบอกเอ้ยไม่รู้เนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ขณะเดียวกันฝั่งผู้เช่าอ่ะ เมื่อกี้ฝั่งผู้ให้เช่าถูกไหมเมื่อกี้เราพูดถูกไหมฝั่งผู้ให้เช่านะครับ แต่ฝั่งผู้เช่าเนี่ยในทางปฏิบัตินะบางทีเขาก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะว่าผู้ให้เช่าไม่ยอมบอกว่าเฮ้ยในเนี้ยแอบฝังค่าซ่อมหรือว่าค่าบำรุงอยู่เนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ถามว่ามาตรฐานควรจะแนะนำให้ทำยังไงดี ถ้าวันนี้ไม่รู้คำตอบก็คืออะไรครับ ก็ยอมใช้ตัวเลขตรงเนี้ยเป็นค่าเช่าเต็มจำนวนไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าทำไมครับ คือชีวิตคนเราจะให้ประมาณการทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะเราไม่ใช่แบบหมอดูหรือว่าอะไรนะนักทำนายอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าก็คือเพราะมันไม่รู้จะไปประมาณการด้วยด้วยโมเดลอะไรอ่ะถูกไหมครับ เพราะในอย่างที่บอกในทางปฏิบัติเนาะฝั่งผู้เช่าก็เลยอนุโลมให้ว่าตรงเนี้ยถ้าอยู่ไม่รู้จริงๆเนี่ยอยู่ก็ทำไมครับ รับรู้ตรงเนี้ยเป็นค่าเช่าเต็มจำนวนเลยก็ได้ในการที่จะเป็นเกลี่ยเส้นตรง หรือว่าคิดลด present value เนี่ยก็คือใช้ตรงเนี้ยเต็มจำนวนได้เลยเนาะโอเค แต่ถ้าเป็นฝั่งผู้ให้เช่าอย่างที่บอกครับเขาต้องรู้เขาไม่รู้ไม่ได้ถูกไหมให้เอาตรงนี้หักออกมาก่อน แล้วเอาตัวเลขที่ใช้จริงๆเนี่ยเรื่องค่าเช่าเนี่ยเฉพาะตรงนี้พอ โอเคนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องแก้ไข lease reassessment modification เนาะแล้วก็มาเสริมประเด็นนิดนึงเรื่องของในทางปฏิบัติ ในกรณีที่มันมีค่าซ่อมหรือค่าบำรุงที่มันไม่ใช่ตัวค่าเช่าโดยแท้จริงดูอยู่ในสัญญานะครับ ว่าต้องทำยังไง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วก็โชคดีการสอบทุกคนนะครับ